โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ดังต่อไปนี้ มาตราหนึ่งพระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตราสอง พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อ นับแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตราสามให้ยกเลิก หนึ่ง พระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สอง ประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่สองร้อยสามสิบสี่ ลงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ไปโดยเร็วเลยเด้อ มาตราสี่ในพระราชบัญญัตินี้ การทะเบียนราษฎรหมายความว่างานทะเบียนต่างๆตามพระราชบัญญัตินี้ รวมทั้งการจัดเก็บข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎร ข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎรหมายความว่า ข้อมูลตัวบุคคลเกี่ยวกับชื่อ ชื่อสกุล เพศ วันเดือนปี เกิดและตาย สัญชาติ ศาสนา ภูมิลำเนา สถานะการสมรส วุฒิการศึกษา ชื่อบิดามารดาหรือผู้รับบุตรบุญธรรม ชื่อคู่สมรส และชื่อบุตร และข้อมูลอื่นที่จำเป็นเพื่อการดำเนินงานทะเบียนต่างๆในพระราชบัญญัตินี้ เลขประจำตัว หมายความว่าเลขประจำตัวประชาชนที่นายทะเบียนออกให้แก่บุคคลแต่ละคน บ้านหมายความว่าโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างสำหรับใช้เป็นที่อยู่อาศัย ซึ่งมีเจ้าบ้านครอบครองและให้หมายความรวมถึงแพหรือเรือ ซึ่งจอดเป็นประจำและใช้เป็นที่อยู่ประจำ หรือสถานที่อื่น หรือยานพาหนะอื่น ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยประจำได้นำ ทะเบียนบ้านหมายความว่าทะเบียนประจำบ้านแต่ละบ้าน ซึ่งแสดงเลขประจำบ้านและรายการของคนทั้งหมดผู้อยู่ในบ้าน ทะเบียนคนเกิดหมายความว่าทะเบียนซึ่งแสดงรายการคนเกิด ทะเบียนคนตายหมายความว่าทะเบียนซึ่งแสดงรายการคนตาย ทะเบียนบ้านกลางหมายความว่าทะเบียนซึ่งผู้อำนวยการทะเบียนกลางกำหนดให้จัดทำขึ้นสำหรับลงรายการบุคคลที่บ่อาจมีชื่อในทะเบียนบ้าน เจ้าบ้านหมายความว่าผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครองหัวหน้าผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครองบ้านในฐานะเป็นเจ้าของ ผู้เช่าหรือในฐานะอื่นใดก็ตาม วรรคสองในกรณีที่บ่ปรากฏเจ้าบ้านหรือเจ้าบ้านบ่อยู่ ตาย สูญหาย สาบสูญ หรือบ่สามารถปฏิบัติการกิจการได้ ก็ให้ถือว่า ผู้มีหน้าที่ดูแลบ้านในขณะนั้นเป็นเจ้าบ้าน ผู้อยู่ในบ้านหมายความว่า ผู้ซึ่งมีชื่ออยู่ในในทะเบียนบ้าน อำเภอให้หมายความรวมถึงกิ่งอำเภอ ท้องถิ่น หมายความว่า กรุงเทพมหานคร เทศบาล เมืองพัทยา และหน่วยการปกครองท้องถิ่นอื่น ที่ผู้อำนวยการทะเบียนกลาง โดยอนุมัติรัฐมนตรีกำหนดให้เป็นท้องถิ่นตามพระราชบัญญัตินี้ นายทะเบียน นายทะเบียนหมายความว่า นายทะเบียนประจำสำนักงานสำนักทะเบียนกลาง นายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนกรุงเทพมหานคร นายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนจังหวัด นายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนอำเภอ นายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนท้องถิ่น นายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนสาขา นายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนเฉพาะกิจ และนายทะเบียนผู้รับแจ้ง ให้หมายความรวมถึงผู้ซึ่งได้รับมอบอำนาจจากนายทะเบียนหรือผู้ช่วยนายทะเบียน นายทะเบียนผู้รับแจ้งหมายความว่า นายทะเบียนอำเภอ นายทะเบียนท้องถิ่น และผู้ซึ่งนายและผู้ซึ่งผู้อำนวยการทะเบียนกลางได้กำหนดให้มีหน้าที่เกี่ยวกับการแจ้งการเกิด การตาย การย้ายที่อยู่ การสร้างบ้านใหม่ การรื้อบ้าน และการกำหนดเลขประจำบ้าน โดยได้กำหนดขอบเขตหน้าที่ดังกล่าวไว้ รัฐมนตรีหมายความว่า รัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ มาตราห้าให้รัฐมนตรีมีอำนาจออกกฎกระทรวงกำหนดหรือยกเว้นการปฏิบัติเกี่ยวกับการแจ้งการเกิด แจ้งการแจ้งการตาย การแจ้งการย้ายที่อยู่ การสำรวจตรวจสอบหรือปรับปรุงการทะเบียนราษฎร การจัดทำทะเบียนประวัติ การจัดทำบัตรประจำตัว หรือการอื่นใดเกี่ยวกับคนซึ่งบ่มีสัญชาติไทยตามกฎหมายที่เกี่ยวด้วยสัญชาติได้ วรรคสอง กฎกระทรวงตามวรรคหนึ่งจะกำหนดค่าธรรมเนียมที่จะเรียกเก็บบ่เกินอัตราท้ายพระราชบัญญัตินี้ไว้ด้วยก็ได้ มาตราหก ผู้มีส่วนได้เสียจะขอตรวจหรือคัดสำเนารายการ หรือให้นายทะเบียนคัดและรับรองซึ่งสำเนาทะเบียนบ้าน ทะเบียนคนเกิด หรือทะเบียนคนตายได้ที่สำนักทะเบียนในเวลาราชการ วรรคสองความในวรรคหนึ่งให้ใช้บังคับกับการขอคัดสำเนาหรือคัดและรับรองสำเนารายการเกี่ยวกับบัตรประจำตัวหรือรายการทะเบียนราษฎรอื่นที่จัดทำตามพระราชบัญญัตินี้สำหรับคนซึ่งบ่มีสัญชาติไทยนำโดยอนุโลม วรรคสาม เมื่อได้รับคำขอตามวรรคหนึ่งและวรรคสองแล้วให้นายทะเบียนดำเนินการโดยเร็ว มาตราเจ็ด ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ และให้มีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่กับออกกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมบ่เกินอัตราท้ายพระราชบัญญัตินี้ ยกเว้นค่าธรรมเนียมและกำหนดกิจการอื่นเพื่อปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ ทั้งนี้ในส่วนที่เกี่ยวกับราชการของกระทรวงนั้น วรรคสองกฎกระทรวงเมื่อได้ประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้ หมวดที่หนึ่ง หลายอยู่บ่นี่เบิ่งก่อนเด้อ จักมาตรา ถ้าหลายๆก็สิได้แบ่งอ่านเด้ โอ้หลายเติบตัวนี้ สี่สิบเจ็ดมาตราห้าสิบโอ้บ่หลายปานใดเอาอ่านให้จบรวดเดียวปึ๊ดไปเลย สี่สิบเจ็ดมาตรา หมวดหนึ่ง สำนักทะเบียนและนายทะเบียน มาตราแปด ภายใต้บังคับมาตราแปดทับหนึ่ง ให้มีสำนักทะเบียนตามพระราชบัญญัตินี้ ดังนี้ หนึ่ง สำนักทะเบียนกลาง มีผู้อำนวยการทะเบียนกลาง รองผู้อำนวยการทะเบียนกลาง และผู้ช่วยผู้อำนวยการทะเบียนกลาง เป็นนายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนกลาง มีหน้าที่รับผิดชอบและควบคุมการปฏิบัติงานการทะเบียนราษฎรทั่วราชอาณาจักร สอง สำนักทะเบียนกรุงเทพมหานคร มีนายทะเบียนกรุงเทพมหานคร และผู้ช่วยนายทะเบียนกรุงเทพมหานคร เป็นนายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนกรุงเทพมหานคร มีหน้าที่รับผิดชอบและควบคุมการปฏิบัติงานการทะเบียนราษฎรในเขตกรุงเทพมหานคร สาม สำนักทะเบียนจังหวัด มีนายทะเบียนจังหวัดและผู้ช่วยผู้ซอยนายทะเบียนจังหวัดเป็นนายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนจังหวัด มีหน้าที่รับผิดชอบและควบคุมการปฏิบัติงานการทะเบียนราษฎรในเขตจังหวัด สี่ สำนักทะเบียนอำเภอ มีนายทะเบียนอำเภอและผู้ช่วยนายทะเบียนอำเภอ เป็นนายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนอำเภอ มีหน้าที่รับผิดชอบและควบคุมการปฏิบัติงานการทะเบียนราษฎรในเขตอำเภอ ห้า สำนักทะเบียนท้องถิ่น มีนายทะเบียนท้องถิ่นและผู้ช่วยนายทะเบียนท้องถิ่น เป็นนายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนท้องถิ่น มีหน้าที่รับผิดชอบและควบคุมการปฏิบัติงานการทะเบียนราษฎรในเขตปกครองท้องถิ่นนั้นๆ มาตราแปดทับหนึ่ง การจัดตั้งสำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นตามมาตราแปดวงเล็บสี่และวงเล็บห้าให้เป็นไปตามที่ผู้อำนวยการทะเบียนกลางประกาศ โดยคำนึงถึงสภาพแห่งความพร้อมและความสะดวกในการให้บริการประชาชน รวมตลอดถึงการบ่ซ้ำซ้อนและการประหยัด วรรคสอง สำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นตามมาตราแปดวงเล็บสี่และวงเล็บห้าที่ได้จัดตั้งขึ้นแล้วนั้น เมื่อคำนึงถึงสภาพตามวรรคหนึ่งแล้ว ผู้อำนวยการทะเบียนกลาง จะยุบหรือควบรวมเข้านำกันก็ได้ วรรคสาม อำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของสำนักทะเบียนที่จัดตั้งขึ้นตามวรรคหนึ่งหรือควบรวมตามวรรคสอง ให้เป็นไปตามที่ผู้อำนวยการทะเบียนกลางประกาศกำหนด มาตราแปดทับสอง ให้มีนายทะเบียนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ ดังนี้ หนึ่ง อธิบดีกรมการปกครอง เป็นผู้อำนวยการทะเบียนกลาง มีอำนาจออกระเบียบหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติ รวมทั้งกำหนดแบบพิมพ์เพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ และแต่งตั้งรองผู้อำนวยการทะเบียนกลาง และผู้ช่วยผู้อำนวยการทะเบียนกลาง สอง ปลัดกรุงเทพมหานคร เป็นนายทะเบียนกรุงเทพมหานคร และให้มีอำนาจแต่งตั้งผู้ช่วยนายทะเบียนกรุงเทพมหานคร สาม ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นนายทะเบียนจังหวัด ให้และให้มีอำนาจแต่งตั้งผู้ช่วยนายทะเบียนจังหวัด สี่ นายอำเภอหรือปลัดอำเภอ ผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอ แล้วแต่กรณีเป็นนายทะเบียนอำเภอ และให้มีอำนาจแต่งตั้งผู้ช่วยนายทะเบียนอำเภอ ห้า ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการเขต ปลัดเมืองพัทยา หรือหัวหน้าผู้บริหารของหน่วยการปกครองท้องถิ่นแล้วแต่กรณี เป็นนายทะเบียนท้องถิ่น และให้มีอำนาจแต่งตั้งผู้ช่วยนายทะเบียนท้องถิ่น วรรคสอง ผู้อำนวยการทะเบียนกลางตามวงเล็บหนึ่งจะมอบอำนาจให้รองผู้อำนวยการทะเบียนกลาง หรือผู้ช่วยผู้อำนวยการทะเบียนกลาง ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการทะเบียนกลาง หรือจะมอบหมายให้ข้าราชการสังกัดกรมการปกครองช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ตามที่กำหนดนำก็ได้ วรรคสาม นายทะเบียนกรุงเทพมหานครตามวงเล็บสอง จะกำมอบหมายให้ผู้ช่วยนายทะเบียนกรุงเทพมหานครหรือหัวหน้าส่วนราชการซึ่งบ่ต่ำกว่าระดับกองในสำนักปลัดกรุงเทพมหานครปฏิบัติราชการแทนนายทะเบียนกรุงเทพมหานครก็ได้ วรรคสี่ นายทะเบียนจังหวัดตามวงเล็บสาม จะมอบหมายให้ผู้ช่วยนายทะเบียนจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หรือปลัดจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนนายทะเบียนจังหวัดก็ได้ วรรคห้า นายทะเบียนอำเภอตามวงเล็บสี่จะมอบหมายให้ผู้ช่วยนายทะเบียนอำเภอหรือปลัดอำเภอปฏิบัติราชการแทนนายอำเภอนายทะเบียนอำเภอก็ได้ วรรคหก นายทะเบียนท้องถิ่นตามวงเล็บห้าสิมอบหมายอำนาจสิมอบอำนาจให้ผู้ช่วยนายทะเบียนท้องถิ่น รองปลัดเทศบาล ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต รองปลัดเมืองพัทยาหรือรองหรือผู้ช่วยหัวหน้าผู้บริหารของหน่วยการปกครองท้องถิ่นนั้นแล้วแต่กรณี ปฏิบัติราชการแทนนายทะเบียนท้องถิ่นก็ได้ มาตราเก้า ในกรณีจำเป็นต้องมีสำนักทะเบียนสาขาหรือสำนักทะเบียนเฉพาะกิจในเขตท้องที่สำนักทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นแล้วแต่กรณี ให้ผู้อำนวยการทะเบียนกลางจัดตั้งและกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบการปฏิบัติงานการทะเบียนราษฎรสำหรับสำนักทะเบียนสาขาหรือสำนักทะเบียนเฉพาะกิจในเขตท้องที่ของสำนักทะเบียนดังกล่าวและให้นายอำเภอปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอปลัดเทศบาลผู้อำนวยการเขตปลัดเมืองพัทยาหรือหัวหน้าผู้บริหารของหน่วยการปกครองท้องถิ่นนั้นแล้วแต่กรณีแต่งตั้งนายทะเบียนและผู้ช่วยนายทะเบียนประจำสำนักทะเบียนดังกล่าวในเขตท้องที่รับผิดชอบ มาตราสิบ เพื่อความถูกต้องของการทะเบียนราษฎรให้นายทะเบียนมีอำนาจเรียกเจ้าบ้านหรือบุคคลใดๆมาชี้แจงข้อเท็จจริงหรือให้แสดงหลักฐานต่างๆได้ตามความจำเป็นและเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยให้มีอำนาจเข้าไปสอบถามผู้อยู่ในบ้านใดๆก็ได้ตามอำนาจหน้าที่แต่ต้องแจ้งให้เจ้าบ้านทราบก่อนทั้งนี้ให้กระทำได้ในระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก วรรคสอง ในการเข้าไปสอบถามตามวรรคหนึ่งให้นายทะเบียนแสดงบัตรประจำตัวตามแบบที่กำหนดในกฎกระทรวง วรรคสาม ในกรณีปรากฏหลักฐานเชื่อได้ว่าการดำเนินการแจ้ง การรับแจ้ง การบันทึก หรือการลงรายการเพื่อดำเนินการจัดทำทะเบียนหลักฐานทะเบียนต่างๆตามพระราชบัญญัตินี้ได้ดำเนินการโดยบ่ชอบด้วยกฎหมายระเบียบหรือโดยอำพรางหรือโดยมีรายการข้อความผิดจากความเป็นจริงให้นายทะเบียนมีอำนาจสั่งบ่รับแจ้งจำหน่ายรายการทะเบียนเพิกถอนหลักฐานทะเบียนและดำเนินการแก้ไขข้อความรายการทะเบียนให้ถูกต้องแล้วแต่กรณีวรรคใดแล้ววรรคสี่การดำเนินการตามวรรคสามรวมทั้งรวมตลอดทั้งวิธีการโต้แย้งและชี้แจงข้อเท็จจริงและการอุทธรณ์ของผู้ซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากการดำเนินการของนายทะเบียนรวมถึงการพิจารณาคำอุทธรณ์ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงทั้งนี้ให้นายทะเบียนมีอำนาจสั่งระงับการเคลื่อนไหวทางทะเบียนไว้ก่อนที่จะรับฟังคำชี้แจงหรือการโต้แย้งได้ มาตรา สิบเอ็ด ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ ให้นายทะเบียนเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา ภาษาหยังน้อนี่ อ่า หมวดสองไว้ไปต่อกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้แหละมื้อนี้